Chị đều cắn lời Ở vườn em cắn đây Ơi, ừ, ở vườn em cắn đây Chị nhắn cái xin em cắn Ừ, chị nhắn cái xin cắn Bật khi lót đấy, bật này Khi em cắn Bật khi ai đấy, bật này này Khi bật đây Khi bật đây, ừ, tắc không mừng, bật năng Bật tắc không mừng con cá ngàm, con cá ngàm nó Và sẽ hay. nào có đây nó, sẽ đầy phiền nhiều phục hồn Hả? phải mạc phải mà. มุ้ยไผเอาแม่นบ่มีแผ่ไม้บานกลาาเอคนก็งามเนาะแสงเพิกในป่าเลิเนาะเห็นเป็นบุญตาแล้วมื้อนี้พี่น้องเอ้ยงามหลายบ่มื้อนี้บ่งามหลายงามหลายจนบ่ออกเนาะปนสิยิ้บ่ฮักกันซนี่พี่น้องมีแต่คําคม สุดยอดลายเลยพี่น้องสองไอ้น้องนี่บอลต้องคิดน้องขาวลายเนาะแม่ไอ้เจ้าว,ว่ักแกพดเอา่อาฮักก็เศาว่ักก็เซ้าบ่โอ้ยพี่น้องไเอาควนน้ำกันใดขิ้นบ่ไปน้ำกันไดเอลีพี่น้อง,อองสองไอ้น้องสาว,ลวเลาเผาตัวอี มาแล้วท right. well, ุกคนเนาะเรากำลังขี่ไปทักน้ำชมวิถีชีวิตของสาวเผ่าตโอ้ยเนาะแบบนี้ไปกันเลยเนาะสะเอ๋ยจ่อยก่อนโดย สี่ไม่พวกนี้เรามันมีการพูดพวกพวกกับบอกริงตาวันนอกคำนำกองผีสาวเพื่นมันมีบองตาตาสี่พายูทูบเบอร์มือไม่พี่น้องเหมเพื่อนอยากเห็นวิทีชีวิตสาวอ้อยสาวจอยลายเพื่อนเห็นแต่ว่าในคลิปบางตามอนี้การสี่พายเพื่อนเห็นแทหรือบอกเป็นน้องเพื่อจะได้มืัอนี้เห็นแทบ่เห็นแท้แล้วเนาะใจละลายนี่ครับมาเห็นสาวอ้อยมาเห็นตัวจริงนังงามกูยู่ในช่องยูทูปพี่พี่น้องดีมากดีเจอลายเนาะ

สิพาเอฟซีไปตักน้ำตักน้ำตับนั่งอยูเซ่น้ำส่างบ่แพะไก่บ่เนองไก่ไก่บ่วันหา่บ่ยูทูบเบอร์ใหม่มายิ้มยามดีใจดีใจบ่เออเพื่อจะได้ล่อบ่ล่อมากเอ้ยเซาเซาจอยอยูเซ่เซาจอยโอ้เซาจอยกำลังสิเอาเครื่องเนาะจะได้ก็ไปทำการไปทำการนี่น้อง โอเชื้อคู่ฉันเนาะช่องให้น้องแจ็คไฟเป็นเดอร์เป็นน้องเลยทุกคนไอเจ้าใส่กระเป๋าเนาะไอผ้าเอาน้ำเนาะไอองอาน้ำทุกคนสาวอ้อยสาวจอยใส่ขี่กันแน่โอ้ยน่าบุญน่าเบื่อใครหมดนียเป็นยังสบายดี เคลิ้นลายมื่อนี่เป็นยังเป็นยัอ่ะก็มาติเฮดเบียกบ่เอาพื้นเอาพื้นทักทายเอฟซีเพื่อนเลยสบายดีสบายดีเมื่อนี้สิพายเอฟซีเพื่อนไปไปใส่ตักน้ำไปตักน้ำเมื่อนี้ยูทูบเบอร์บใหม่อยากเห็นตัวจริงน้องเพื่อนเล่นในคลิปเพื่อนเล่นบลาบาน้องช่งคนเอาพัวน้ำกันได้แมนบ่โดยแมนเดลีพี่บอมาเตะใส่มาติีมือส่วนหัวไดมากไก่เด้ไล่รักกิโลเด้โดยมื่อนี่ เบาวิธีชีวิตไทยบ้านเพคนอยากเห็นวิธีชีวิตน้องจะได้ไปน้ำกันได้พี่น้องเด้อเพี่น้องเด้อไปลุยบัดนี่วางแ้แต่เลยมือน้องๆสองคนไปแักนานตลอดเลยบ่โดยตื่นมาแล้วตักซิซักถึงไปเห็ดหยัก เราไปจักตลอดเลยทำอะไรกปจักเลยไอพอไอแม่หายบ่บ่มีน้ำกินบ่มีน้ำกินพี่น้องสาวสองไอ้น้องพัแไปบ่น้องบ่บ่แม่คือเสือเสื้อสีสีเดียวกันเลยเอาคนดมกันเอาคนดมกันได้เอ้ยเอาคนดมกันได้พี่น้องสิยังกับสิ่นดมกันเออสิยังกับสิ่นดมกันบัดขี่รถเด้บัดนี้ขี่ดมกันบัดขี่ไอเด้บัดนี้นี่ขี่มาได้เอ้ยพี่น้อง น่าฮักลายนาฮักลายสองไอ้น้องสินเผาตัวเองจะจะยกรถทนเลยเปตักคู่มือบ้นางเปนตกคูอมือส่องคนจักูชี้เลือกไปเนาะพี่น้องคู่แฝดเนาะจักผู้เลกเป็นเอ้ยเป็นน้องเบบคู่แฝดนะ้คู่นละปีคนละปีเนาะ เห้ยนะสิฮอา1ิเป็ดแล,ล้วเอนื่อยเนาะสาวโซนอทบทเขาจะใช้กระเป๋าเนาะได้ประโยชน์ได้ทุกคนกระเป๋าเนาะหองเชื่อน้ำกินเนาะมันต้นกระงามค้นกระงามเนาะ<ค>นวาสนา<ค>นข,ขานองใดเนาะจะได้เป็นเมียคูค่ครองไงฮะโอ้ยใจมากมือเย์มาก มือพาเอามมือพายไม้บานกลางป่าคนก็งงามเนาะส้างเพิกในป่ป้าเลิกเนาะเห็นเป็นบุญตาแล้ววันนี้พี่น้องเลยงามลายบ่มื้ันี้บ่างามลายงามลายจนว่าบ่ออกเนาะมีครับดูทานเจกอ้เาเดามางูก็หลอกอกเด็นี่ยำย พอได้มาก้นมันซอยเนาะปีหน้านี o. O, ่พ oh <un> ี่น <un> ้องบ่ม <us ur 1> ีบ่มีลูกค <ain> ืนบ่มีเนาะสีเอาบ่ผู้่าไทยมากนซอยนี่อาเนาะแต่บ่มีนคี่เอาปาน้องคือไกแท้ยังบ่ทันได้ฮอดบ่ไฮอดโอ้ยังทันได้ฮอดเนแต่ลมื้อแต่ลวันไปตักมตลอดเลยบ่โดยคือบ่คือบ่ือมาบ่มีดังลแ่ดน เป็นจริงก็ลดก็มาได้อยู่เนาะแต่ว่าเลิกทางพุ่นเลิทางพุ่นเลิย่างเอาทางพุ่นเลิบ่แม่นทางที่แต่ว่าฮอดไปกิโลบ่จักพี่น้องชาวอ้อยชาวเจย่างเนาะเราตักน้ําทุกมือเลยได้คอมมนต์คอมมั่นของชาวชนบทพี่น้องทุกคนเลยถือว่าหายากีุดเนาะออี เลื่อได้เป็นคู่ครองนี่คือว่าบุญมีขนาดเนอะต้อง่าระหายนบีนะะยบราราัะวันถุมาระหายวัดตะเลือดดีครับลิกล้มใช่ไหม <laughs> เก็บย้อนนะ ไปก็มีฮอตเทลเลิกพี่น้องกานา้ายเนาะบ้านเขาอไอ้เฉาจ้อยเนาะไปปาะลีเขียเอี่นั่งไปเลตลอดเลยป่เป็นบอหญ่บนาบ่อ น้ำสามเด็กแชบบาวบุรีการใช้ชีวิตบนนอกบนหน้าเป็นเวลาพี่นอ้อ,องเอ,อง้ยสาวเล้าเผาโต้สองพี่น้องสาวเม็ดพระแฟกเด้กพี่น้องสวนสาวอ้อย15ปีสาวจ้อย17ปีพี่น้องสองพี่น้องยืดน้ำกันได้เอาควนน้ำกันได้เป็นว่าพี่น้องเนียนแถ่ oh. บอเอาควนน้ำกันได้แถ่ <Hey. S 1> อบอคอยพี่เอาให้คุณ ตรงนี้จะห่อนนำบนน้องๆไปตักแล้วพี่น้องเป็นน้ำสาบไปเป็นบ่อพี่น้องก็อาบตรงหน้าเก็บรูบาลหอกุณี่หลับพี่น้องโบมีน้ำเตือยอยู่ในในเมืองในศาลอยู่ในหาพี่น้องมีโบมีเงินเนาะบบมีเงินจะซื้อเลยไทยเนาะโบมีเงินมีบมีน้ำไทยบอกโบมีน้ำก่อนแล้วก่อนนำพี่น้องตักเด้อพี่น้อง ก่อนสีหอดน้ำหนี่ต้องล้างมือก่อนบ่ฮะให้โมลางบ่ได้บ่เออล้างมือก่อนเนาะบางทีกันเขาจับมีลายเนวเนาะป้าคือเอาสไลด์ธรรมศาสตร์ทูซอยคับเพลเพลายเลยเอาดินทรายแห่ทรายมาทู วิธีการเข่าเจ้าเนาะให้เธอตุกสะอาดทุกคนต้องเอาดินทรายนเนาะมาถูทุกๆเลยเนาะให้เธอมันงามนะครับเป่าไปแล้วเป่าไปแล้วน้ำที่สองอันนี้ก็ไม่ดำกดสองจะจ้อยกัไปสะนำจุดนี้สวงามดีเพราะว่าจุดนั่นกับจุดกองกับสงองอยากไปตักน้ำวน ปกติกับขาเจ้าใช้ชิจําวันแต่มือนั่นกับบังเอิญขวยลงจุดนี้ก็เลยขาดนำสองมือ3วันพี่น้องเว้น้ำจุดนี้มือนี้ก็ได่ควอดใหม่เนาะแม่ในนี้เจะหักษาให้มันสะอาดก็เลยมือนี้ก็ได้นำกินแล้วสองวันจอย,อยพี่น้องเลย

มันมันพอควดอัดมือแล้วมันบไดอยามว่าขอขอวบันดเเท่าน้ำมันสะอาดมันมีเท่าเนีมาแล้วตึกลางกีเหอเลามุงมันบมีมุงเรีจบปรีก <c ười> เอด็ดเอ็ดชอนชองขอบได <c ười> biarlah ยูสไม่เข้าเรามาเป็นการทักน้ำของเสาเข้า,าตะโอ,อีนก็มีน้นนองน้ำคำได้ไปแขมพูแขมผ,ขมผา,า,าเนอะน้ำเล่โ้ทางคุณตอนีท่ทีู้ดแล้วคุณไก,ก่คุณน้องเพราะว่ามัน มันค้ำเลยเนาะมันก็ค่อยมาหึนนะ่นานีนี้มันก็เป็นโน่นทู่แล้วเห้ดเธอช่วยง้ามหลายทุกคนเนาะผู้ชาวก็ง้ามท้องฟ้าก็ง้ามเนาะหลังจากเราเราล้าง้ดยสายด้วยแห่สาย มันแตกใส่นาำทุกคนนํ่นะาเนาะมมดบูบานเบาเอนนี่บ่อนีเมันมีลายบ่อนมีลายบ่อน้ำบ่อนี่เนาะน้ำไหลจากป่าเด้ทุกคนเนาะน้ำบ่อที่สะอาดเนาะ คือบเอาชลามเาออบบายานควายลงม,ยมันชิบลงปลง่องควายลงเลยนะวนึออจยจะปล่ยจะคนันควายลงเลยชลามเอมบเทปจังจุงนะถ้ลงเล้วจมันตกู <laughs> <laughs> จะเป็นวิธีการของผู้สาวพี่น้องมือมูอบ้านเนาะเขามากินน้ำนี่เนาะแต่ว่าบากบ่อนเขาก็กินทางเมยนะพี่น้องทางไม่เพราะว่ามันมันหลายน้ำบอ่อนเนาะเนี่ยเขาเฮ็ดสะอาดเลยน้องมีแนวตองนี่อย่งข้างนีเนาะน้ำกัชมจอยเนาะแช็ดเนาะ,ะแต่การพิธีล้างของเขาก็ยังใช้แบบชาวบ้านดังเดิมเนาะ เอาไายผัดทั้งนอกทั้งในเห็ดในกระตุกเกง่งนามทุกคนแต่ว่าทงอองคนนีเนาะใช้ทงปูนี่แหละพี่น้องนะเป็นที่กางของเจ้าได้ประโยชน์ได้พี่น้องทุกคนเนาะแถวชนบทเนาะกระตุกน้ำหรือว่าปูนชิมั่งเนาะเป่าปูนชิมั่งเนาะพอมันท้นกว่ากระเป๋าธรรมดาเนาะเธอมันนานหาดัดนานขาดนะัดทุกคน có à mồm dạ chẻ cái nhịt cục ruột mê cái nhịt dịp có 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 เที่ยงมันเด็ดกับหมูถ้าเขามาตักเนาะบกินด้อยไรมาไรตับล่ะเออตักเปลี่ยนเป็นกระตักบ่ออ้อยเออแต่จอยตักเซนเล็กแล้วมันเป็นมันเป็นนั่นเลยนะเรามีผ้าเรามีผ้าแล้วเออเรามีผ้าก็ต้องได้พะไปเนาะพี่น้อง ตัววล่าอองเมื่อมันน้ำมันสีความชีเฮนะสีบ้บุตออกจากกระสอบเนาะยิ้มยังเสอร์ฟหฮะก็ยิ้มตลอดยิ้มทุกพี่น้องเนาะนุ่งเชือคู่ได้ทุกคนเชือร์ื่อมาอะไรเชือร์เพื่องามเถอะเซนหนึ่ง โ oh, อ้ช่อง <laughs> ช่องพกันเนาะช่องแสนเคยไปพูดเงินลาวพูดแต่เงินไทยมเคยเห็เงนเเินไทยมเคยเงินไทยลาวกับเเหน็นจักสองแนเอาจัดไปจัดไปน้องหอยเดี๋ยวมานสบทำแล้ว,เ,วเอากระกลับบ้านครับเพื่อนแลวมันอันตร,ร่อ้มา <c oughs> <c oughs> อาเมื่อบ้านหรวนอนเมื่อมึงน้องอือคือนอนสกว่ามาวลยานให้นอนอยู่น้องก็ได้บ่ให้เรานอนอยู่ไสอยู่ห้องเลยอยู่นอกออยู่นอกไปนออยู่นอกออว่านอนอยู่ห้องนอนห้องนอนอนได้แต่เฮือนเนาะนอนได้แต่เฮือนน่่มก็บ่ให้

สาจอยบ่เช si, right <g we el>. ja? ิญ uh คุณคุสออยเด้ไ่อยากอํนังไ um. ่อยากอํนังนาวกดเอาบ่นาวกดเอาเขาบ่ฮักเด้เขบ่ฮักกันเซานี hmm. ่พ uh ี่น้องมีแต่คําคมยอดลายเลยพี่น้องสง้น้องนี่บ่ต้องคิดนลายเนาะแม่นแล้วก็บ่ฮักกเอาบ่ฮักกเซาบ่ฮักกเซาบ โอ้ยพี่น้องเออควนน้ำกันได้พี่นบองไปน้ำกันได้อลีพี่น้องสองไอ,อ,อ้น้องสาวลาวเผาตุยอายุสิมหาสิบเจ็ดปีสองไอ้น้องเผาผูใ้ใดมักสองไอ้น้องอยากกินอยากมีเมียสองคนกตสามารถมาหาน้องออน้องจอยด้วยครับสาวลาวเผาตยุยเจ้าเดินยองจอยสาวอ้อยสององขาดไอเห็น เห,นห<อ>็นบ่าะบ่เห่นบ่เห็น่บ่ได้ขาด่ได้ขาดเลยว่ตเจอเนาะแต่เวรินกสิตกแล้วพี่นอ้องส่วนสองอตังนกน้ำก,กับสําเร็จรเอากสิับเพือกับศาลได้เปงี่น้องคิแห้องจะเชี่ยวาเล เอาอัดดูทันหมดเลยทุกคนจัลังนี่กลับบ้านเนาะของน้ำเมื่อกินนะทุกคนหลังจากเราหาให้น้ำแล้วเนาะสชงพี่น้องสชงได้น้องอ๋อจะไปปิ้งบล็อกไหม มงเบบิดกไปจะได้ตอนนี้สิกลับเลยบ่อสิกับเพื่อนขับสารเลยเนาะนักหลายบ่น้องนักประมาณจักโลชองโลสิบโลโอ้หูผู้รีสิบโลสาวโลเนะาะโบกกระไรน้บบูธแท้ชาวจอยสาวจอย,จอยน้บบูธขักเลยพี่น้องเป็นว่านักนำหลายพี่น้องไปห้อยเื่อบัดน,นี้ น,น้องก็สกับแรกพี่น้องบอกเส้นทางการใช้ชีวิตสถาบันป่าพี่น้องเพ่สิ่งฮอดบาทรสองกิโลพี่น้องเลย ต้นตอฮอดส่วนของน้องแล้วไก่สิฮอดหมู่บ้านแล้วหนักหลายบ่อ่อยนักนักบ่หนักก็เอาบ่น้องให้อ้ายซอยบ่บ่เป็นหยังคือบ่ให้อ้ายซอยน้องยังแข็งอยู่เนาะอายุ15ปีนี่บ่สาวลาวพตัวพี่น้องบ่ได้เป็นแฟนกับลาวอง้น้องนี่โอ้ยพี่น้องบ่แม่นธรรมดาเด้สุดยอดหลายเด้พี่น้อง ชูโซนดิล hey, ี่สองไอ้น้องการใช้ชีวิตแบบรูโต้ไอ้หน้องเ้ยเอากอดกันอีกบัดนี้ทางนักกุยน้ำอ่องน้ำยังสิกอดกันอีกเนาะ พิธีที่ศิวิษฐ์จะให้น้องสาวบ้านป่าเข้าตัวเมื่มอไลายป่ะน้องแห้งไกลสีหอดบ้านแห้งเมื่อยคักเนาะ ยอกกันมีมีความชุกหลายเนาะเมยจัง <c oughs> เอาผู้นึงว่าเมย์ผู้หนึงว่าบ,าบ,าบ,าบา่เมย์เมยเคิดแต่ละออพี่น้องห <c oughs> ลังจากเมื่อน,นี้เฮาไายิ่งยามน้องอ่อนน้องจอยตามติดวิถีชีวิตสาวลาวเขาตดยกล่าประมาณเชน่นนี้นะพี่น้องแบดบางพระเจ้าใจชีวิตตักหน้าสามแดดฝนบัดสูส่เข,ขารู่กจบเพียงเท่านี้ก่อนพี่น้องเลยคลิปน,นี้ขอจบไว้ที่นี้ก่อนพี่น้องคลิปหน้ามาพบกันใหม่พี่น้องบายบายเนี่ยไปบายเนี่ย บายเป็นหยังได้ใจบ่หรือว่าองคักบ่ได้อกฮักกับใครบ่ได้ใจเลยนะเม็ดสิมดเน็ตสิเดอุยก็เลยโตจอยเนาะนี่ครับสาวลาวพี่น้องเพิ่นว่าเ็เบิดก็เลยโตจอยคั่นเติมเน็ตตก็ตุ้ยนิดนึงพี่น้องจะได้อายสิกลับกันเด้อน้องเด้อมือหน้าพบกันใหม่ขอกล่าวคําว่าบันสวนบ๊ายบาย Ha-ha-ha <laughs>